ยอดจงสวัสดีค่ะ
ลานแคมป์ยามค่ำคืนนี้
มีลาน
ชุดสวยมากนี่โอ้โห
นางฟ้าตกสวรรค์กัน
นางฟ้าตกสวรรค์
สวัสดีอำเภอแม่แตงเจ้า ช่วงบ่ายนี้เราจะพากันไปนอนที่โฮมสเตย์ บนดอยเจ้าระหว่างทาง เจอฝาย ฝายกั้นน้ำของชาวบ้านเนาะโอ้ สวยเลย เส้นทางธรรมชาติเจ้าเส้นทางก็จะมาทาง แก่งกืดเลยค่ะแถวแถวโซนเลี้ยงช้างเนาะแล้วก็ตาม จี พี เอส มาเลยเราจะไปพักที่แดนดอยโฮมสเตย์เจ้านี่กับบรรยากาศ แบบนี้เลย โอ้ขึ้นมาข้างบนมีหลายเจ้าเลยนะคะนี่จุดนี้เป็นลานกางเต็นท์แคมป์ แล้วโฮมสเตย์อยู่ข้างบน ปลูกผักปลูกกะหล่ำ วิถีได้เลยนี่อันนี้ปลูกอ่ามะละกอ มะละกอ มากินส้ม แม่แตง
ครับก่อนขึ้นไปที่โฮมสเตย์นะครับ ก็มาแวะที่สวนสตรอเบอรี่นะครับโอ้โซนนี้สวยนะเนี่ย
สวยวิวงามมากทุกคน
ครับ อ่ะเราน้องๆก็มาเซลฟี่ถ่ายรูปกันนะครับ
แล้วเป็นปลูกผักกาดแซมด้วยนะนี่แกงผักกาดไหม
มีผักกาดมีสตรอเบอรี่นะครับ
เจอไหมจ๊ะ ไม่เจอ
<laughs>
<laughs> ไม่เจอเลย
อ๋อสาวๆอยากเก็บสตรอเบอรี่ใช่ไหม
เจอแต่ผักกาด
ใช่ค่ะ
อ๋อ
มีแต่ประกาศ
น้องผิวว่าอยากเก็บสตรอเบอรี่อ่ะคำแก้วลงไปละ
ตรงนี้ตรงนู้นที่เห็นฝั่งนี้
น้องแก้วลงไปแล้ว
นี่นี่ฝั่งนี้
มีไหมคำแก้ว
น่าจะข้างบนมีเหรอพี่หน่อย
นี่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 
<laughs>
มาลงตรงนี้เลย
กำลังดูอยู่เนาะ
ลงไหนนี่
อ่ะสาวๆระวังเนอะ
คำแก้วลงไหนนี่ ฝั่งนี้คำแก้วนี่สีแดงแดงนี่
<laughs>
คำแก้วคำ
อ๋อนี่ไงสีแดงๆมีเริ่มเห็นมีละครับ
พี่เห็นละ สายตาต้องดีระวังที่เปิดนะจ๊ะ
วันนี้ก็จะมาพักโฮมสเตย์กันนะครับโอ้โห อ่ามีลูกแดงๆแล้วนะครับ
อืม สตรอเบอรี่ เอาที่มันขาวๆพวกนี้มันก็แดงเนาะ เอาขาวอมชมพูมันพวกนี้มันก็แดงสตรอเบอรี่
อ่าเริ่มได้ละ อันนี้ไม่ค่อยแดงเท่าไหร่
นี่มันบางตาน้อง ไปละ มันบางตาเยอะเลย เก็บวันนี้พรุ่งนี้ค่อยกิน
นานๆทีเจอลูกนึง
เยอะอยู่นะ
ว้าว
มาดูนู่นนู่นปี
โอ้ทางนู้นเลยนอกไปเก็บเลยเอาถ่ายรูป
สาวๆระวังลื่นนะครับ
มันอยู่นี่เยอะ
อุ้ย
ๆหนุนนู้น
เลยน่ะ
ลูกโตๆถ่าย
คำแก้วคำแก้วได้กี่ลูกนะ สองสามลูก
หกลูก
ได้หกลูก
ลองไปขึ้นบนเลย
ก่อนขึ้นที่พักเข้าที่พักนะครับแวะเก็บสตรอเบอรี่กันก่อน
ก็จะเป็นสีแดงนะสีขาว
เริ่มได้ละสาวๆ
นี่แดงเยอะนะ ระวังเนอะ
ลองลื่นนะครับคำแก้ว
สู้ตายนะ
คำแก้วสู้ตายนะ โอ้โห
ลูกถึงแล้ว สวยแล้ว
ชอบกินแต่ก่อนที่บ้านหนูก็ปลูกไว้นะคะ
เอาเหรอ
เออใช่เคยชิมอยู่
เมื่อก่อนบ้านคำแก้วปลูกด้วยเหรอ แล้วตอนนี้ไม่ปลูกแล้ว
ไม่ปลูกแล้วค่ะ
อันนี้ลูกเล็ก
ๆ
หวานชิมไหมกินได้ไหมเนี่ย
นั่นอีกลูกนึงค่ะ
หวาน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 
เอาไม่ล้างก่อนเหรอ
สดด้วยคำแก้วหวานมากคำแก้วรู้ไหมว่าเล็กๆนี่มันหวานมากเลยนะ
คนนี้ไม่ล้างก่อน
กินได้อยู่ หวานมากไปไปล้างก่อน เอายอจง
อ๋อนี่ม้งเหรอเนี่ย ยอจงอ่ะ
ยอจง
ฟังได้คำเดียว ว่าเจ้า
ขอบคุณ ยอจงสวัสดี อร่อยอร่อยขึ้นได้ไหม
อ๋อเนี่ยคำแก้วได้แล้วนะเมื่อกี้ช่างประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ค่ะหนึ่งร้อยบาท
ใกล้ถึงแล้วนะครับวันนี้เราพักที่แดนดอยใช่ไหม
ดูโฮมสเตย์แต่ละที่ คล้ายๆกันเนาะ บางที่จะเป็นเต็นท์นะคะ โดม
มีขายเคฟญี่ปุ่นนะ
จี พี เอส ก็ไม่พูด
ทาโกยากิ
แดนดอยไปทางไหนคะ โอเค
โอเคครับ
คนละฝั่ง ไปเลยเจ้าถามเจ้าถิ่นหน่อย
ขึ้นไปข้างบน
จี พี เอส จะพาเราตรงอย่างเดียว ไปจ้า
มุ่งสู่แดนดอย
จุดนี้ก็สวยนะคะดิ
กระหล่ำ
ค่ะ น่าจะกระหล่ำยังไม่เข้าหัว
อืม
นู่นเจอแวบๆอยู่ข้างในสุด เห็นคุณพี่ใส่กางเกงม้งอะ ต้องทักทายชาวม้งว่า
ยอจง
ยอจง
ย้อ
สวัสดี
<laughs> ยอจงแปลว่า
จง
สวัสดี
สวัสดีครับ
ย้อจง
ใช่
อ่ายอจง
ยอจงฮะ
ย้อจง
ตรงนี้สวยมากหลงเขา เต็มนะแล้วก็สอบถามเจ้าอื่นแล้วหลงเขานะขวามือนี่
เป็นไงแดนดอยข้างหน้านู่นครับ
เต็มหลงเขาเต็ม
จุดเช็คอินของเราแดนดอยนะครับ แดนดอยโฮมสเตย์ โอ้โหโอ้โห ข้างในนี้หรือเปล่า
ที่จอดรถแล้วก็เดิน
อ๋อจอดรถตรงนี้แล้วก็เดินไปนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูที่พักกันนะครับ
ค่ะ
อันนี้แดนดอยกับบ้านรอตะวัน เป็นพี่น้องกันใช่ไหม อ่ะเดี๋ยวให้สาวๆเลือกว่าจะนอนหลังไหนแต่ว่าเราจองไว้ จองไว้สองหลังนะครับ อ่าได้นี่เนี่ยสวยสวย
มีอ่างด้วยนะคะ
ตรงนี้สวยครับคำแก้ว
นั่งกินหมูกระทะด้วยกันได้เนาะ
นั่งกินได้ค่ะ
แล้วก็ไปนอนที่นู่น
ได้เลย
ไม่ใช่ ถ้าจะกินกินหลังนั้น
อ๋อ
กว้างกว่า
อ๋อ
กว้างทุกที่
อ๋อ
ระเบียงก็กว้าง
โอเค
อ่ะเดี๋ยวขอ
ให้สาวๆสำรวจก่อนเลือกเลย
ดู ห้องพักนิดนึงนะครับ
ได้ค่ะ คุยกันแล้ว
ถ้าจะเสริมก็ได้แต่ว่ามันจะอึดอัดนะ
ห้องประมาณนี้อ่ะ
ห้องประมาณนี้เนาะ
ข้างบนแต่บางหลังนู้นก็สวยอยู่เนาะ
สาวๆสามารถอาบน้ำตรงนี้ได้ด้วย
อาบน้ำ อาบน้ำไม่ไหวมั้งคะ
นี่ <laughs> แล้วก็วิวมุมกว้างนะครับ
อ่า
อ๋อประมาณนี้นะ
สองหลังที่ว่าง
อ่ะลองมาดูอีกหลังนึงนะครับ ที่นี่เป็นชาวม้งใช่ไหมครับ
มีเสียงไหมร้องเพลงม้ง
อ่า อ่าดูอีกหลังนึงสิ
ได้ เสริมได้ น่าจะเสริมหรือยัง แจ้งเสริมหรือยัง
อ๋อ
ลานกว้างอ๋อ
พอมาดูจริงๆก็สวยนะ
สวยค่ะ
อ๋อ
อ่างอยู่ในบ้าน
ตรงนี้กว้างนะเนี่ย
มีเตาวันปีนี้ด้วยนะ
ใช่
ถือได้ไหมคะ
นี่ไงมีอ่าลานของเราลานแคมป์ยามค่ำคืนนี้
มาทุกคน มีลานเต้นจะคือละ
<laughs>
ใช่โอเคอยู่ได้อยู่
เป็นจะคือละ
สาวๆชอบหลังไหนครับ
ก่อนนิดนึงเนาะ
หลังนี้สิพี่เบียร์หลังนี้หลังใหญ่เพราะว่าอยู่กันสามคน
ให้สาวๆเล่นหลังนี้เนาะ ได้ได้ได้สาวๆอยู่หลังนี้แล้วกัน
อันนี้เสริมเสริมที่นอนหรือยังเนาะเสริมแล้วค่ะ
อ่ะขออนุญาตดูที่พักนิดนึงนะครับ
เสริมแล้วค่ะ
นี่ห้องสวยงามมากเลยนะครับว้าว อันนี้เหมาะสามคนนะครับอ่ะสามสาวสามสไตล์แล้วก็อาบน้ำกันตรงนี้เลยโอ้โห สาวๆอาบน้ำกันตรงนี้นะ <laughs> อือหือ
สำรวจห้องก่อน
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
สอบถามราคาทางเพจได้
ใช่ ดูห้องน้ำหน่อยอืมห้องน้ำในตัวนะครับ
อืม โล่ง
แต่ว่า
มีน้ำอุ่นซ้ายขวา
อ๋อน้ำบนซ้ายขวาโอเค
แล้วก็ชักโครก
ชักโครกสวยงาม
สะอาดสะอ้านนะคะอ่า
ประมาณนี้เนาะ
แล้วก็ที่ต้มน้ำร้อน เย็นนี้มีปาร์ตี้หมูกระทะ
ใช่แล้ว
รอบกองไฟ ฝั่งนี้ก็ได้ฝั่งนี้จะเป็นแบบ แช่อ่าง
แสงยามเย็นสวยมากครับ
สวยมาก ทำเลย
พอดีว่าเมื่อกี้สาวๆถ่ายรูปนะขอชมหน่อยบอกว่าเขาบอกว่าแบบชุดสวยมากนี่โอ้โห
นางฟ้าตกสวรรค์กะ
นางฟ้าตกสวรรค์
<laughs> ชุดน้องๆสวยมากเลยเนาะ
ใช่
ครับ
ดีแล้วใส่คุมธีมมานะผู้เฒ่าคนหนึ่ง
ใช่ <laughs> เดี๋ยวยามค่ำนี้เราจะไปกิน
ก็ใช่กับอะไรวะ
หมูกระทะกันนะครับนะ
หมูกระทะ
อ่า
กับ
ยามค่ำ
ค่ะ
อีกโซนหนึ่งนะพอดีว่า
น้ำชามีปวก
จะมีเอ่อเป็นลานกว้างนะครับนะ
ลานแคมป์แล้วก็
ใช่
แล้วตอนเย็นกินเก๊กฮวย
ห่าง
อ่
ค่ะ
ไหวหายหรือยัง
าไหวไหมไหวไหม
คะ
เห็นบสบายแน่
หายแล้วค่ะ
หายเลยใช่ไหม
หายเป็นปลิด
หายแล้ว
อือหือ
ทิ้งเนาะ
ได้เลยครับ
คืนนี้พี่เบียร์จะเป็นดีเจ
โอเค
ครับ
พี่เองจะเป็น
ค่ะ
จะขอเพลงขอเพลงแดน
entertain
ค่ะ
นะขอเพลง
entertainer
<laughs>
แดนนะวันนี้
วันนี้จัดเลยครับน้องๆอยากฟังเพลงไหนจัดให้
ลำลำลำฟ้อนไป
เต็มที่
ดีเจก็
รอบ
เออ
มี
กองไฟ
เออ
ดีเจ
เดี๋ยวมีเพลง
เนาะ
เอา
นักเต้น
ไตด้วยเนาะ
ลำบงลำบงด้วย
ก็มีนักเต้นก็มีนักเต้นก็มีดีเจก็มี
ลำวงรอบกองไฟ
เอา
มีครบ
อ่า
ลำบงไหมเอาลำบงดี
วันนี้เอาลำวงไหม
อ่าลำวงก็ได้ลำวง
กว่าลำบงสาวเชียงตุง
ลำวงเชียงตุง
ได้ได้ได้จัดไปครับอ่ะ
น้องแก้วดูชุดหน่อยสวยมากเลยยืน
เออ
นี่
โชว์หน่อย
ยืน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 โชว์
ห้างหลีห้างหลี
ห้างหลีเต้เต้ค่ะนี่ดูชุดดูชุดโอ้โ
ทางนี้
อังลีย่าอังลีเต้อังลีว่า
หนี่
อันนี้น้องคำแก้วตัดเองนะ
เออ
เออ
ย
สวยสวย นี่น้อง
นี่ก็สวยนี่ก็สวยค่ะอันนี้ก็อันนี้ก็ของแก้วตัดให้ค่ะ
น้องผิวก็สวยนี่น้องผิวก็สวยนี่ ว้าวนี่กินกันไม่ลงเลยนะครับ
อย่านะพวกเธอ
โมเรามาแบบ
ครับ
กินกันไม่ลง
ส่วนส่วนน้องน้องหมู
หนาวหนาวเลย
สองคนเหมือนกันค่ะ
ก็ธีมสีขาวกับคุณเอี้ยงเนาะ
สไตล์เราจะเท่ๆแบบเนียบๆหน่อย
มี ชื่ออย่างแค่สองคนนี่กันเนาะก็คือว่าแล้วเนาะ
ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราไปกินหมูกระทะกัน ค่ะ
นี่เขาเพื่อนให้อยู่ไหนกันน่ะ
จัดไปจ้
ไปไปดีกว่าเนาะ
ไปค่ะ
า
ครับ
ไปกัน ไป
ก็ฟืนนะครับ เพิ่มไออุ่นเพราะค่ำคืนนี้น่าจะหนาวนะครับ
หนาวเนาะ แป๊บแป๊บหนาวแล้วอะ
ครับ หนาวครับ
กี่องศาเจ้าบนนี่
แม่ไม่ได้ดู
โอ้ให้จากเก้าสิบเนี่ยนี่
น่าจะหนาวนะครับแล้วก็นี่เตาอังโลของน้อง
อันนี้ขนาด ถ้าเอาสองเตาเนาะ
จ้า
ครับ อืม ค่ำคืนนี้กินกันที่หน้าห้องของสาวๆเลย
ใช่
<laughs> ว้าว
พักผ่อนชิวๆส่วนตัวไป
เราต้องว่าเขาแบบอันนั้นอยู่
อุ้ยดูตรงบนดอยสีส้มเลย
สดชื่นเนาะ ท่ามกลาง ขุนเขา แล้วก็โฮมสเตย์รายล้อมไปทั่วเลยนะ
แสงสุดท้ายแล้วนะคะนี่
ใช่
สีทองเลยอะ
แก๊สนี่ไหมเลยเนี่ย
อืม
เนาะ
แก๊สแรงเนาะ
ฐานนี่จะหอมเลย
อืม มันจะไม่แบบเป็นไม่เป็นที่เป็นทาง
ใช่ใช่มันจะเป็นแบบนี้
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
บรรยากาศยามค่ำนะครับ
ใจปียาโอ มีโพไอปีมีเม มีเป็นเพเราขำเมื่อต้มทอง ต้มทองและ ไอ้ห้องกองไอ้ห้องแล้วไอ้อ่อน นั่งนั่งตลอดเวลา ไอ้ ควันเข้าตาค่ะตอนนี้ โอ้ yeah oh my oh my god baby oh
ก็ได้เบเบ้
แม่เบเบ้
ครับสวัสดียามเช้านะครับ เช้านี้มาเติมพลังกัน กับข้าวต้มนะครับนี่มีขนมปังเลย ว้าว อืม ยามเช้านะคุณเลี้ยงเนาะ
เจ้าต้มไก่
มีไข่ด้วยนะครับไข่ต้มนะครับ ครับขากลับก็อย่าลืมมาแวะสวนส้มกันนะครับสวนส้มแม่มะลินะใครที่พักโฮมสเตย์เขาจะมี บัตร
กินได้เต็มที่ในนี้
ฟรีเข้าไปชมสวนนะครับแล้วก็สามารถเข้าไปอุดหนุน
ถ้ารสชาติถูกใจจะเอากลับบ้านก็ เก็บใส่ตะกร้าโลละห้าสิบบาท
ส้มข้างในได้นะครับเนาะนี่
ก็เนี่ยคืออย่างนี้ฮะเป๊ะแล้วสวยถ่ายรูปอ่ะ
ถ้าถ้าพักโฮมสเตย์นี่สามารถเข้าฟรีได้นะครับเนาะ
อ่าเป็นโฮมสเตย์ของผมคือเข้าฟรีได้เลย
อ่า
อ่าโอเคครับ
นะ ครับผม ครับผม
อ่ะ
คนว่าส้มที่นี่หวานต้อง
เพราะว่าเราพักโฮมสเตย์ก็
อ่า
ลองต้องลอง
จะมีตั๋ว
เข้าไปดูนะฮะ
แต่ แต่ก็สามารถอุดหนุนส้มข้างในได้นะครับเนาะ
ครับผมครับได้ครับ
ครับ ไป
เป๊ะนี่จะสวยถ้าถ่ายรูปนะ
นี่ก็จะมีตะกร้าให้สาวๆ
คือเข้าไปแล้วก็ในนี้คือเป็น
เลือกส้มเลย
จริง
บุฟเฟ่ในนี้นะฮะ
อ๋อ
กินได้เต็มที่
กินได้เต็มที่เลย
ในนี้คือเรา
ปัดทุก
สามารถนั่งกินได้เลย แต่ถ้าเรารสชาติถูกใจจะเอากลับบ้าน
อ๋อ
นี่
ก็โลละห้าสิบบาท
โอเค
รูปจะแบบ
นะครับผม
ครับกิโลละห้าสิบบาทนะสวนส้มสดๆจากที่นี่เลยนะครับ
สวยจริง มัน สวยจริงอันใหญ่อ่ะ
ถ้าใช่ครับ
ครับ
อันใหญ่เตอะเราเอากระเป๋าใส่
ใช่เนาะ
ถ้ากลับบ้านก็เน้นกรรไกรตักนะครับ
เออ เอาอันใหญ่ดีกว่าเนาะ
ครับ
อ่าเน้นกลับบ้านก็กรรไกรตัก
อ๋อนี่ไงมีกรรไกรด้วยเนี่ยครับแก้วเนี่ย
ตั้งใจ
อ่ามีขวดติดไว้จะอยู่ได้นานที่สุดนะครับ
มีขวดติดไว้จะดูนานที่สุดอ่
อืม
ครับผม
า
<laughs>
ถ้าเราอยากกินเราก็แกะกินได้แต่ถ้าเน้นกลับบ้านต้องตัก
อะไร เอาแกไปด้วย
ตัว
มากันมาละแวะสวนส้มกันนะครับสามารถอุดหนุนได้โลละห้าสิบบาท
เอาอันนี้อันนี้ใส่กระเป๋าให้
ชิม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 
ลองดู
เอาลูกเหลืองๆมันว่าส้มนี่อร่อยมากแกะได้เลย
ข้างในนี่เป็นบุฟเฟ่ส้มเลยนะ
ถ้าพักโฮมสเตย์แดนดอยอ่ะ สามารถเข้ามาเก็บบุฟเฟ่กินจุกๆแล้วส้มคือบ่ได้แวกธรรมชาติมากขายแค่โลห้าสิบเนาะ เดี๋ยวเลือกลูกโตๆเนาะ
อืมกลิ่นส้มมาละ
ใครตาได้ตาดีก็โอ้ตก ชิม อืม
ไม่เอ่ย
อืม
ได้ใช่ไหม
หวานมาก
ว้าว
หวานเจ้ากูต้องซื้อกลับบ้าน
ต้องอุดหนุนแล้วแบบนี้ครับอ่ะ
เลี้ยวซ้ายออกไป
หวานครับหวาน การันตีจากคุณนกเอี้ยงละ โอ้เมื่อกี้ลองชิมแล้วคำแก้ว อร่อยครับรสชาติดี
ลองชิมดูกันค่ะ
ครับ
นี่เนื้อเนื้อเน้นๆ อืม อืม
ไงเอ่ย
อร่อยค่ะ
ได้เนาะ สงสัยมีอุดหนุนละครับ
อุ่นๆ
บอกแล้วว่าข้างบนมันลูกใหญ่ ไหนแกเนี่ย <laughs> เอาลูกนี้โตไว้ถ่ายลูก น้องเบียร์จัดไป
ได้ไหมคะพี่เวีย
ได้ครับได้ อ่ะสาวๆพอได้ชิมรสชาติเขาบอกว่าไม่พอครับต้องเก็บไปเรื่อยๆนะครับอุดหนุนเลยแล้วกันนะครับ
หวาน เด็ดเด็ดเด็ดเก็บเองเลือกได้เลยกินด้วยนะ กินทุกกินฟรี โอ้โหนี่เป็นใหญ่มาก นี่เจ้า จัดไปคนละห้าโล
โอ้โห สองกล่องจุกๆนะครับกล่องละห้าโลนะที่ยกนี่คือสิบโลแล้วเนี่ย
สั่งออนไลน์ได้นะคะ
ใช่แล้ว
สวนส้มแม่มะลินะคะหวานทุกลูกเด็ดจริงปลอดสารออร์แกนิก
ออร์แกนิก ครับ